วันนี้หมออยู่กับคนไข้จัดเต็มเป็นครั้งแรกจากสุพรรณเลยนะครับ
ค่ะ
นะก็ไปร้อยไหมมาหนึ่งเดือนกว่า หลังจากร้อยนะครับ รู้สึกว่าผิวยังไม่เด้งนะเกิดจากอะไร และเราจะแก้ปัญหานี้ยังไงนะครับ
หมอซี Doctor Inspire in Love Indy คุณหมอพ่อลูกสาม
ใครที่มีปัญหาเรื่องการร้อยไหม หรือเคยร้อยไหมเหมือนกันนะครับ คอมเมนต์มาบอกหมอใน TikTok หน่อยนะนะครับตอนนั้นทำไมถึงอยากไปร้อยไหม
หน้าหย่อนคล้อยไม่ยกกระชับก็เลยตัดสินใจไปร้อยไหมสิบเส้นค่ะ
หลังจากร้อยไหมเกิดอะไรขึ้นบ้าง
ก็มีความรู้สึกว่ายกขึ้นมานิดนึง แต่ว่าผิวเรามันดูยังไม่เด้งยังไม่ยกกระชับอย่างที่เราต้องการนะคะ
อืม อืม ฝากเตือนกันนิดนึงนะ จริงๆ ยังไม่ต้องรีบไปร้อยไหมก็ได้ โดยเฉพาะคนที่ผิวชั้นบนยังไม่ได้ซ่อม แล้วก็ถ้าจากจะร้อยจริงๆ หมอแนะนำว่าอาจจะต้องเลือกวัสดุของไหมที่เราร้อยนิดนึงนะครับ ส่วนใหญ่ไหมที่ราคาไม่สูงมาก แล้วก็ต้องร้อยห้าเส้น สิบ เส้น มีโอกาสที่อาจจะเป็นวัสดุเกรดทั่วไป เขาเรียก พี ดี โอ จะเป็นวัสดุเราใช้เย็บแผล ปัญหาเลยคือมันจะไม่แข็งแรง บางคนเนี่ย สองสาม เดือนรู้สึกว่าร่วงลงมาแล้ว แล้วยิ่งร้อยเยอะก็มีโอกาสบวมเยอะ เอ่อ ไม่เรียบ หน้าเป็นคลื่นนะครับ ให้ถามคุณหมอที่ร้อยว่าเป็นวัสดุประเภทไหนนะครับ ถ้าหมอจะร้อยหมอจะใช้วัสดุเกรดสำหรับการยกหน้าเลย เขาเรียก พี ซี แอล แอล เอ จะเป็นไหมยี่ห้อ Definite ของอิตาลี ร้อยแค่ข้างละหนึ่งเส้น ในงานวิจัยนี้อยู่ได้ถึงปีครึ่งนะครับ แต่ว่าการร้อยไหมอาจจะไม่ได้เหมาะสำหรับทุกคน อยากจะให้เน้นการซ่อมผิวชั้นบนก่อนที่จะไปร้อยไหม เพราะว่าถ้าเรา ผิวชั้นบนยังไม่แน่น แล้วเราไปร้อยไหม มีโอกาสที่จะเป็นคลื่น มีโอกาสที่จะไม่เรียบนะครับ นี่คือเจอหมอครั้งแรกเจอจากไหน
ก็ติดตามคุณหมอจากใน TikTok แล้วก็อยากให้ผิวเราดี
อืม อืม
ก็เลยลองมาทำ ArBeaute กับคุณหมอแล้วก็มันก็เด้งขึ้นเลย
เออ มาซ่อม
<laughs> ใช่
ซ่อมผิวชั้นบนก่อนดีกว่าใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เออ เทคโนโลยีในการซ่อมผิวชั้นบนก็คือเป็น monopolar อาร์ เอฟ นะ ถ้าเป็นของอเมริกาจะเป็นยี่ห้อ Thermage แต่วันนี้หมอยิงเป็นตัว ArBeaute จะกระจายพลังงานเป็นรังผึ้ง ซึ่งทำให้คนไข้หมอไม่เจ็บ ก็สามารถมายิงต่อเนื่องทุกปีนะ ยิ่งผิวชั้นบนแน่นเท่าไหร่ ถ้าเราจะฉีด Filler หลังจากนั้นมันจะสวย เห็นอะไรดีขึ้นทันทีหลังจากที่เราซ่อมผิวชั้นบน แล้วฉีด Filler เสริมกระดูก
ก็ใต้ตาเราก็เต็มขึ้นหน้าก็ยกสวยตาเฉี่ยวขึ้นด้วยตอนปกติอะหางตามันจะตกลงอะค่ะคุณหมอก็เติมตรงขมับให้
สวยใช่ไหม ตา อ่า อ่า
แล้วก็ตอนนี้หางตามันก็เฉี่ยวขึ้น
อ่า
สองชั้นชัดเจนขึ้นเลยค่ะสวยเลยตอนนี้ผิวแบบดู
สวยเลยเนาะเนาะ
firm ขึ้นแน่นขึ้นค่ะเด้งๆ
ใช่ไหมนะครับ
ดีมากเลยค่ะ คุ้มมากเลยค่ะ
อืม
ก็แนะนำเพื่อนๆนะคะ
โอ้ น่ารักมากเลยนะครับ
ค่ะ
นี่ใครอยากดูรูปคนไข้จริง กด add ไลน์ที่ลิงก์หน้าโปรไฟล์ TikTok หมอ ทักหาแอดมินหมอตอนนี้ เดี๋ยวแอดมินจะส่งรูปให้ดูได้เลยนะครับ ใครมีเพื่อนๆที่กำลังศึกษาเรื่องการร้อยไหม ฝากช่วยกันแชร์ต่อให้กับเพื่อนๆด้วยนะครับ